Welcome back to AutoCar วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับหนึ่งในรถยนต์ซีดานยอดนิยมของคนไทยและทั่วโลกกับ Toyota Corolla 2025 โฉมใหม่ล่าสุดที่อัปเกรดดีไซน์เทคโนโลยี และสมรรถนะให้ก้าวล้ำไปอีกขั้น พร้อมตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง และการเดินทางไกลเริ่มกันที่ภายนอกก่อน Toyota Corolla 2025 ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์บางเฉียบและคมชัด เสริมความทันสมัยด้วยไฟแถบเรือหนึ่งแรกที่ออกแบบเป็นเส้นแนวนอนรับกับเส้นสายบนฝากระโปรงอย่างลงตัว กระจังหน้าใหม่เป็นแบบตาข่ายสีดำขนาดใหญ่พร้อมกันชนหน้าทรงสปอร์ตที่มีช่องดักลมและครีบรีดอากาศด้านข้างตัวรถดูมีความพลิ้วไหวและไหลลื่นล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 17 หรือ 18 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยซุ้มล้อและขอบประตูมีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมหรือสีดำตามสไตล์รุ่น ปัฟพอตเพิ่มความโฉบเฉี่ยวด้านหลังของรถก็ไม่น้อยหน้าด้วยไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ที่มีเส้นไฟเชื่อมต่อกัน พร้อมกันชนหลังที่ถูกออกแบบให้มีความสปอร์ตและล้ำสมัยมากขึ้นภายในห้องโดยสาร Toyota Corolla 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของความเรียบหรู ใช้งานง่ายแต่ครั้งนี้เพิ่มความล้ำสมัยด้วยหน้าจอนี้ทบีทูแบบใหม่ขนาด 12.3 นิ้ว และหน้าจอสัมผัส infotainment ขนาด 10.5 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และชิดริโทแบบไร้สายพวงมาลัยหุ้มหนังทรงสปอร์ต พร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆ ในตัวเบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระมากขึ้นวัสดุมีให้เลือกทั้งผ้าคุณภาพสูง หนังสังเคราะห์และหนังแท้ในรุ่นท็อปเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า และมีระบบทำความร้อนในบางรุ่น พื้นที่ด้านหลังให้ความกว้างขวางรองรับผู้โดยสาร 3 คนได้สบายพร้อมช่องแอร์หลังและพอร์ตชาร์จและสุการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนช่วยให้การเดินทางไกลรู้สึกเงียบและผ่อนคลายมากขึ้น วัสดุตกแต่งภายในมีความพรีเมียมทั้งพลาสติกแบบซอฟต์เทยและลายคาร์บอนไฟเบอร์ในรุ่นเกสโพในด้านสมรรถนะ Toyota Corolla 2025 มีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริดโดยเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรให้กำลังประมาณ 140 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ส่วนรุ่นไฮบริดใช้เครื่องยนต์ 1.8 ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมราว 122 แรงม้าอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ 10 วินาทีซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันรุ่นไฮบริดเน้นการประหยัดน้ำมัน และปล่อยมลพิษต่ำโดยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 24-27 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่ มีโหมดแล้วสำหรับขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวในระยะสั้นนั้นระบบช่วงล่างของ Corolla 2025 ยังคงใช้แบบอิสระ สี่ล้อด้านหน้าเป็นแม็กเฟอร์สันสตัดด้านหลังแบบ double wishbone ให้ความนุ่มนวลและมั่นคงขณะเข้าโค้งสำหรับระบบความปลอดภัย Toyota Corolla 2025 จัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุดประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานระบบไฟสูงอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน 360 องศานอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบเตือนรถเคลื่อนผ่านด้านหลังเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานในเมืองหรือที่แคบในส่วนของราคาจำหน่าย Toyota Corolla 2025 หากเป็นตลาดญี่ปุ่นจะเริ่มต้นที่ประมาณ 2.1 ล้านเยนหรือราว 550,000 ถึง 600,000 บาทไทยขณะที่ในประเทศไทยราคาจำหน่ายคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 900,000 บาท 1.2 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือกโดยรุ่นไฮบริดจะอยู่ในช่วงราคาบนสุดสรุปแล้ว Toyota Corolla 2025 ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานขนาดกลางที่ทั้งประหยัดทนทาน และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ ทั้งด้านความปลอดภัยและความสะดวกสบายเหมาะกับทั้งคนโสดครอบครัว หรือผู้ที่ใช้งานในเมืองเป็นหลักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องอทอข่าวเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบาย